หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยหิวนมจังเลยอ่ะ เฮ้ยนมอยู่นี่พอดีเลยกินดีกว่า
โอ้โห น้องไนล์จะทำอะไรครับ
กินนมครับ
กินนมโอวัลตินเหรอ
ครับ
อุ้ยนมนี่มันนมของขุนเขา น้องไนล์โตแล้วต้องกินนมนี้ นมจืด กินนมจืด นมโรงเรียนเนี่ย กินนมจืดเลยนะ กินนมจืด
มามีหนูไม่อยากกินหนูหนูกินนมมาโยไม่ได้เหรอครับ
อุ้ยไม่ได้หรอกน้องไนล์ อันนี้นมของขุนเขาอะน้องไนล์โตแล้วน้องไนล์ก็ต้องกินนมจืดนะครับ จะได้ตัวสูงๆไง
อืมกินก็ได้
กินเยอะๆนะน้องไนล์ กินแล้วจะได้โตเร
ค็รับ
วๆ
หนูจะโตตาตา เอาไว้แต่หนูหิวนม
นี่นมของขุนเขาไง กินเยอะๆนะขุนเขา โอวัลตินที่ขุนเขาชอบไงใช่ไหมคะ
อืม ผมขอนะคุณเขา ได้กินนมโอวัลตินที่เราชอบ แต่ต้องมากินนมโรงเรียนไม่อยากกินเลย อยากกินนมไมโยแบบคุณเขาบ้าง อยากกินนมโอวัลตินแบบคุณเขาจังเลย ทำยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว
เอ๊ะ นั่นน้องไนล์นี่นา ทำไมได้มาหยิบนมขุนเขาเนี่ย อืม เดี๋ยวไปดูซะหน่อยแล้ว
นี่ได้กินแล้วนมไมโย อืมอร่อย อืมฟินมากเลย
น้องไนล์ ทำอะไร ทำไมน้องไนล์เอานมน้องมากินแบบนี้อะลูก
เฮ้ยมันมีมาแล้ว
เฮ้ยขุนเขาเหรอเนี่ยอุ้ย ขุนเขาเองเหรอ เอ๊แต่มัมมี่ก็ว่าแปลกๆนะทำไมขุนเขาทำหน้าตกใจตลอดเวลาเนี่ย ขุนเขาทำไมขุนเขาทำหน้าตกใจตลอดเวลา
อ๋อไม่กี้อ่ะหนูไปดูหอยมาหนูตกใจหอย
หนูไปดูหอยมาหนูตกใจหอยอุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อขุนเขากินนมอยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นน่ะขุนเขากินนมไปก่อนนะนี่นมขุนเขานมโอวัลตินที่ขุนเขาชอบไง
ครับ
โอเคครับ เอ๊ะทำไมวันนี้ขุนเขาแปลกๆอ่ะ ขนาดกินนมยังทำหน้า ตกใจตลอดเวลาเลย ดูสิตอนนี้ก็ยังตกใจอยู่เลย แปลกๆแล้วเนี่ย
มันไม่เชื่อด้วยได้ผลแฮะ นี่ขอเงินดีกว่า ให้ส่งตัวไม่สนุกเลยอ่ะเอาเยอะเย็นหมดเลยดีกว่าเย้ ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลยเย็นของเย็น เฮ้ยทำไมของเย็นมันกระจัดกระจายอย่างนี้เนี่ยโอ้ยขี้เกียจเก็บจังเลยเนี่ย อืมอ๋อนึกออกแล้วใช้หน้ากากของเขาดีกว่า ถ้ามันมีเห็นมันก็จะคิดว่า เขาเป็นคนทำแล้วก็จะไม่เดินด้วย เอ๊ไม่ใหญ่มันไม่จะมานะ
โอ้โหน้องไนล์เนี่ยเล่นของเล่นยังไม่ยอมเก็บเหรอเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมามีมาแล้ว
เอาเอาเอา เอาไปไหนอ่ะน้องไนล์อ๋อเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บเนี่ยวิ่งหนีเฉยเลยเดี๋ยวคอยดูนะจะวิ่งจัดการเลยเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย น้องไนล์น้องไนล์ น้องไนล์น้องไนล์ นี่น้องไนล์น้องไนล์ น้องไนล์น้องไนล์ เฮ้ย
อันนี้ของเองครับไม่ใช่พี่ไนล์ครับ
เอาขุนเขาเองเหรอเนี่ยอุ้ยวันนี้ทำหน้าตกใจทั้งวันเลยอ่ะขุนเขา เอ๊ะทำไมวันนี้ขุนเขาแปลกๆจังเลยอ่ะหน้านี้ตลอดเลยทั้งวัน อืม อืม แต่แล้วทำไมอ่ะขุนเขาเล่นของเล่นแล้วไม่ยอมเก็บครับ
อ่ะหนูเก็บไม่กินเลยนะครับหมามี
โอ้ยสงสัยจะยังเด็กเกินไปก็เลยเก็บของเล่นไม่เป็น อ่าอ่าไม่เป็นไรครั้งนี้อ่ะหม่ามีไม่ว่าอะไรนะแต่ครั้งหน้าน่ะขุนเขาต้องฝึกเก็บของเล่นเองนะ
ค่ะ
อืม เฮ้วันนี้แปลกๆแฮะ อืม
ตามมาไม่ตามหนูตามตาม
เอ้า ไอ้นี่ขุนเขาเหรอเนี่ย เอ้าแล้วนี่ก็ขุนเขา เอ้าทำไมมีขุนเขาสองคนเนี่ยเอ้ย แล้วคนไหนตัวจริงอ่ะ
เฮ้ยได้ว่าหนูไม่หนูหนีตัวนี้นะ เฮ้ยทำไมมีหนูอีกคนนึงอ่ะอุ้ยหนูดีตัวจริง หนูเนี่ยตัวจริงหนูเนี่ยตัวจริงหนูเนี่ยตัวจริงหนูเนี่ยตัวจริ
อ่าหยุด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 เฮ้ยทำยังไงถึงจะรู้ว่าใครคือตัวจริงเนี่ยพี่ดี
ง เกิดอะไรขึ้นล่ะคะหมามี
พี่ดีก็ดูสินี่ขุนเขานี่ก็ขุนเขา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่นนะสิใครคือตัวจริงอ่ะพี่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อหนูนึกออกแล้วหมามี ถ้าเป็นขุนเขาตัวจริงต้องเป็นทหารยองเป็น
เฮ้ยใช่แล้วถ้าเป็นขุนเขาตัวจริงจะต้องเต้นท่าอันยองเป็นเอาขุนเขาขุนเขาลองเต้นท่าอันยองดู
อันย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 
เฮ้ยนี่มันท่าอันยองขุนเขานี่อ่ะขุนเขา ขุนเขาหมายเลขสองอ่ะเต้นท่าอันยองดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ รู้แล้วว่าใครคือตัวจริงตัวปลอม
คนผู้ชนะก็คือหมายเลขหนึ่ง
คนนี้นี่ ไม่ใช่ นี่น้องนายนี่เองว่าอยู่แปลกๆวันนี้ทั้งวันก็แปลกๆคนอะไรจะน่าตกใจตลอดเวลาดูสิพี่ดี
อันนี้มันเป็นแค่หน้ากาก ใช่
หุยน้องนายแอบไปเอาหน้ากากมาใส่แบบนี้นี่เอง น้องนายครับทำไมน้องนายทำแบบนี้ล่ะครับ
หนูอยากกินนมช็อกโกแลตเยอะหนูก็ไม่อยากโดนดูดด้วยหมามี
โอ้ยที่แท้ก็อยากกินนมช็อกโกแลตแล้วก็ไม่อยากโดนดุก็เลยเอาหน้ากากน้องมาใส่นี่เองน้องนายครับไม่ได้นะลูกน้องนายรู้ไหมว่าการที่เราปลอมตัวเป็นคนอื่นมันไม่ดีนะรู้เปล่าแล้วเราปลอมตัวแล้วเราไปทำผิดแบบนี้ก็ไม่ได้นะดูสิของเล่นก็ไม่ยอมเก็บอ่ะถ้าเราเล่นของเล่นแล้วล่ะเราก็ต้องเก็บด้วยให้เป็นระเบียบเข้าใจไหมครับ
ว้าว แดบ กาบ
แล้วส่วนเรื่องนมช็อกโกแลตมามีก็ให้หนูกินได้นะแต่กินได้นิดหน่อยนะ
อบ อบ
โอ้โห นี่ใส่หน้ากากจนเป็นหน้าอย่างนี้เลยเนี่ย ดูสิ น่าตกใจตลอดเวลาเลย สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้นะคะ ว่าเราอย่าปลอมตัวเป็นคนอื่นนะ ไม่ดีนะ อย่าไปแกล้งคนอื่นแบบนี้นะ แล้วก็เล่นของเล่นก็เลยอย่าลืมเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย